ท่านผู้ชมครับหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และหอการค้าจังหวัดชลบุรี มีการจัดประชุมหารือแนวทางความร่วมมือ เพื่อลดอุปสรรคและเสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้ประกอบการในพื้นที่ในการดำเนินธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการครับ ที่โรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายอำนาจเจริญศรีพร้อมด้วย นายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ร่วมเปิดประชุมหารือแนวทางความร่วมมือเพื่อลดอุปสรรค และเสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้ประกอบการในพื้นที่ ในการดำเนินธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการ ร่วมกับหอการค้าไทย โดยมีนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยา นายสมชายชมพูน้อย ผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจจังหวัดชลบุรี มี GDP มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกภาคธุรกิจมีการขยายตัวในเชิงบวก ธุรกิจโรงแรมและภัตตาคารมีอัตราการขยายตัวสูง แต่ก็ยังคงมีผลกระทบในด้านของการขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานที่มีทักษะสูง ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับภาพรวมของประเทศที่ประชากรวัยแรงงานลดลง ส่วนภาคการท่องเที่ยวและบริการในปีที่ผ่านมามีจำนวนนักท่องเที่ยว ชาวไทยและต่างชาติเพิ่มขึ้น รวมถึงรายได้ที่ได้รับจากนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน แต่เส้นทางการท่องเที่ยวยังไม่สามารถเชื่อมโยง แหล่งท่องเที่ยวได้ทั่วทุกพื้นที่ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สะดวกในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และบริการให้ครบวงจรนะครับ การประชุมหารือวันนี้จึงจัดขึ้นเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอในการลดอุปสรรค การดำเนินธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการในพื้นที่ ตลอดจนให้ข้อคิดเห็นและแนวทางการแก้ไข เพื่อเสนอต่อรัฐบาล เพื่อสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวและบริการของจังหวัดชลบุรี ให้มีประสิทธิภาพและศักยภาพ ในการรองรับนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นไป เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ไปสู่การหมุนเวียนในด้านเศรษฐกิจในระดับจังหวัดต่อไปครับ